ประเด็นออกมาว่าพี่บอยถกลเกียรติวีรวรรณเนี่ยลาออกจากการเป็นผู้บริหารในเครือของแกรมมี่เนี่ยสาเหตุมาเป็นเพราะว่าพี่ฉอดเนี่ยทะเลาะกับพี่บอย อันนี้เนี่ยจริงไหมคะเดี๋ยวเราไปฟังกัน แล้วก็เครียดไหมกับข่าวที่ออกมา ตอนนี้เนี่ยมีโอกาสได้คุยกับพี่บอยเนี่ยมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงโปรเจกต์ต่อไปเลยค่ะที่จะทำงานคู่กับพี่บอยเนี่ยยังมีอยู่ไหมเดี๋ยวเราไปฟังพี่ฉอดเขาตอบค่ะ
ค่ะ
Club Friday The Series สามนะคะก็เราใช้ชื่อว่าสามรักสามชีวิตซึ่งตอนนี้ก็ออกอากาศไปแล้วรักหนึ่งชีวิตหนึ่งก็คือรักระยะทดลองนะคะเรื่องราวของคุณเบิร์ตที่คุณเผือกนำแสดง
ครับ อืม ครับ
ซึ่งก็เป็นที่ได้รับการต้อนรับอย่างดีมาก
ครับ
แล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในรักที่สองเป็นรักของคุณโดนัทมนัสนันที่
ครับ
ใช้ชื่อตอนว่ารักที่ไม่เคยได้รัก แต่วันนี้ที่นี่ที่เรามาถ่ายทำกันคือรักที่สามนะคะ
ครับ
ชื่อเรื่องว่ารักเธอรักเขาและรักของเรา ทีมงานพวกคนทำงานทุกคนก็ตั้งใจกันมากในการที่จะ คัดเลือกตัวแสดงที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ในสุดแล้วเรามาลงเอยที่ก้อยน้องก้อยกับลิเดีย
ครับ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาเป็นเขาเป็นคู่ที่มีเคมีที่ตรงกัน
ครับ
แล้วก็มี character ที่แตกต่าง ก็มาถึงวันนี้ Club Friday The Series ก็ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมาทั้งสามซีซั่นนั่นนะคะ
อืม ครับ
ก็แน่นอนค่ะเวลาทำงานเราก็อยากไปข้างหน้าเราก็อยากให้การตอบรับมันมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดอันนึงของการทำงาน Club Friday ก็คือเราเราพูดกันอยู่เสมอว่าเราใช้ประสบการณ์สอนคนประสบการณ์ในเรื่องของความรัก
อือฮึ
ซึ่งเป็นเรื่องที่อย่างน้อยที่สุดก็สำคัญอันดับต้นๆในชีวิตของคนเราแหละเพราะทุกคนก็ต้องมีชีวิตที่มีความรักอยู่ คือต้องต้องเอาตั้งแต่เริ่มต้นกันค่ะว่าข่าวว่าพี่บอยออกเนี่ยก็ไม่เป็นความจริงอยู่แล้ว
นากัน ครับ อืม
เพราะว่าคำว่าลาออกของพี่บอยคือการลาออกจากกรรมการบริหาร
ครับ ครับ
ซึ่งไม่ได้ออกจากแกรมมี่ การลาออกจากกรรมการบริหารมันคือพอดีพี่บอยมีภาระหน้าที่อย่างอื่นเยอะแล้วการที่อย่างกรรมการบริหารมันก็จะมีกฎกติกา เช่นต้องมาประชุมให้ครบจำนวนต้องอะไรต่างๆซึ่งพี่บอยอาจจะไม่สามารถจะทำให้ครบถ้วนได้ก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นออกจากตรงนี้ดีกว่าเพื่อจะไปทำตรงนั้นให้เต็มที่เพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากคำว่าข่าวว่าพี่บอยออกก็ไม่จริงแล้ว
อา อืม
เพราะว่ามันเป็นการออกแบบหนึ่งมันไม่ได้ออกจากแกรมมี่
ครับ
อย่างเขามีมีข่าวเท่าที่ข่าวเขาบอกด้วยนะคะว่าเออมีปัญหาอะไรกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนที่ติดตามอยู่คงรู้ว่าพี่บอยกับพี่ชอเพิ่งทำคอนเสิร์ต
ครับ อือฮึ
ดีเจกับเดอะสตาร์กันไป ตอนนี้มันเป็นข่าวอะไรกันมาก็ยังพี่บอยก็ยังคุยกับพี่บอกว่าเออเออทำไมแบบคนไปคิดเป็นเรื่องใหญ่โตจังเลย
อืม
แล้วก็คือบังเอิญเรื่องนี้ค่ะมันต้องแจ้งเพราะว่ามันเป็นบริษัทเราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็เลยต้องแจ้งก็เท่านั้นเองมันเลยเป็นข่าวต้องรู้ค่ะ
ครับ ตั้งแต่มีข่าวออกไปนี่คุยกันอะไรยังไงครับ
ปกติค่ะยังทำงานกันอยู่ปกติ
ปกติ
ก็อย่างที่พี่ชอตบอกแล้วค่ะว่าตอนนี้เป็นตอนที่ สาม แล้วนะคะเป็นเรื่องเล่าจากทางบ้านค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นักแสดงที่เลือกมาในครั้งนี้ก็ตั้งใจมากก็มาลงตัวที่สาวก้อยรัชวินนะคะ แล้วก็มีนะคะสาวลิเดียของเราร่วมด้วยนะคะหนุ่มตู่ภพธรแล้วก็หนุ่มบี้ เค พี เอ็น เองค่ะ แต่เรื่องราวความรักของทั้งสี่คนเนี่ยจะลงเอยยังไง และความสัมพันธ์มันเกี่ยวข้องกันยังไง ถึงได้มาเป็นรักของ รักเธอรักเขาและรักของเราเนี่ยเดี๋ยวต้องติดตามชมกันในสิ้นเดือนนี้นะคะแล้วก็ถามถึง
ค่ะ
feedback ก็บอกว่าก็อยากจะให้ไปดูกันข้างหน้าเร็วๆนี้นะได้ดูกันแน่นอนค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับที่ผ่านมาที่ feedback การตอบรับดีนะคะ ส่วนข่าวกับพี่บอยถกลเกียรตินะคะ ก็พี่ฉอดบอกเลยค่ะว่าจริงๆแล้วการลาออกนะคะจากการเป็นผู้บริหารนะคะของแกรมมี่เนี่ยนะคะพี่บอยเนี่ยเขามีหน้าที่การงานที่เยอะนะคะ แล้วหน้าที่เขาก็เยอะคือไม่ได้ออกจากแกรมมี่เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ไปคิดกันเอาเองว่าสาเหตุที่เขาออกเนี่ยเพราะอะไรและไม่เกี่ยวกับพี่ฉอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะพี่ฉอดเองเนี่ยก็เพิ่งจะทำคอนเสิร์ตนะคะ
อืม ค่ะ
กับพี่บอยเพิ่งจะเสร็จไปเองมันจะทะเลาะกันได้ยังไงนะคะแล้วก็นะไม่เครียดด้วยนะกับเรื่องนี้แล้วก็ได้แต่ขำนะคะว่ามันออกมาได้ยังไงแล้วก็ให้เวลาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ
อืม
สุดท้ายค่ะถามว่านะคะยังมีโอกาสได้เจอแล้วก็ได้คุยกับพี่บอยไหมเขาบอกว่ายังปกติเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ รวมถึงโปรเจกต์นะคะเร็วนี้น่าจะมีให้ดูทางทีวีแน่นอนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวภาพยนตร์เรื่องมะเก๋ายอดหมาแดนเถื่อนค่ะ
ค่ะ
ของค่าย ห้าห้าห้า Studio Production ที เอส อี ดี วัน Training ได้ร่วมกับเทพนมฟิล์มเนี่ยจัดทำภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นค่ะ ก็เป็นภาพยนตร์ประเภท comedy นั่นเอง ที่เรียกได้ว่ามีนักแสดงเนี่ยเป็นน้องหมาหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังนำแสดงโดยแอนนาชวนชื่น น้องดีแอร์แล้วก็วินนี่นรพัฒน์รวมไปถึงโจจี้จาไมก้าสายเชียร์แล้วก็จิ๋วสารแนด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่า
มีโอกาสอืม
มีโอกาสได้สัมภาษณ์ถึงผู้กำกับแล้วก็รวมถึงนักแสดงทุกคนด้วยเป็นยังไงเราไปชมค่ะ
ถูกอืม
ถามถึงเนี่ยค่ะผู้อำนวยการสร้างหน่อยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะนะคะทำไมถึงคิดทำเรื่องเรื่องนี้ขึ้นมาคะ
อ๋อในใจของเราคือชอบหนังประมาณนี้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
คือเป็นคนที่ชอบเลี้ยงหมาแล้วก็แมวแล้วก็มีความผูกพันกับตรงนี้มากๆ
อือฮึ
แล้วก็ได้มารู้จักกับพี่ดิว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พี่ดิวก็ได้ทำเขียนเรื่องตรงนี้มานาน เราก็เลยมาคุยกันว่าเราอยากจะทำเรื่องนี้แหละ
อืม ค่ะ
แล้วอยากจะให้น้องๆของเราได้เล่นได้ร่วมแล้วผลงานเรื่องเรื่องนี้ก็ขอมอบให้พี่ดิวเป็นคนเขียน
ค่ะ เล่นหนังกับสุนัขหรืออะไรเงี้ยเคยมีไหมเมื่อกี้เห็นอุ้มๆแล้วมีกลัวๆด้วย
อ่ากลัวไม่กลัวครับ
ค่ะ
ก็ชอบอะฮะที่บ้านก็เลี้ยงอยู่เหมือนกันแต่ว่าหมาที่ขนเยอะๆเนี่ยไม่เคย <laughs> ก็เลยแบบมันแบบยังไงอะขนเยอะไปหน่อย
ค่ะ อื ม เออบอกว่าการแสดงกับสุนัข
ครับ
ค่อนข้างจะยากนะเพราะว่าเขาจะควบคุมอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ถึงตรงนั้นก็
ท้าทายนะคะ
ถึงตรงนั้นก็มีพี่ดิ๋วอยู่คงไม่กลัวแล้ว
เคยถ่ายมาแล้วเคยทำเคยซ้อมกันมาแล้ว
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างพี่ดิวล่ะคะเรื่องนี้ต้องมากำกับสุนัขด้วยมียากง่ายขนาดไหนบ้างคะการเตรียมตัวค่ะ
อ๋อตอนนี้เราเตรียมงานมาอย่างดีครับเพราะเรารู้ character ของหมาตัวน้องหมาเขาจะเล่นยังไงเรารู้อารมณ์ของเขา
ค่ะ ค่ะ
เราเขียนบทตามที่เขาเล่นได้
นี่
ครับเราจะถ่ายเป็นช็อตๆไป
สุนัขมีพันธุ์อะไรบ้างคะสุนัขมีพันธุ์อะไรบ้าง
สั้นๆมีพันธุ์ฮิปโปพันธุ์ไซบีเรีย
ค่ะ
ก็อ่าหลายๆพันธุ์พี่ก็จำไม่ได้
อืม
แล้วอ่าสุดท้ายก็พันธุ์ไทยมีแน่นอน
สำหรับ ค่ะนะคะจุดเด่นของหนังเรื่องนี้คืออะไรบ้างคะพี่ติ๋ว
ครับพันธุ์ไทยเป็นตัวฮีโร่ อ่าจุดเด่นก็คือหนังมันจะกล่าวถึงความสามัคคี
ค่ะ
สำคัญเลย
เออก็อยากจะฝากผลงานเนี่ยให้กับเออทางสถาบันการแสดงสยามบุษปเกตด้วย แล้วก็ทางโรงเรียนหมา
อ่า ดีวัน Training
ดี วัน Training ค่ะ
ครับ
แล้วก็อยากฝากผลงานอยากให้แบบว่าติดตาตึงใจกับทุกคนคือเรื่องนี้สนุกแน่นอนค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ทางผู้กำกับเขาบอกนั่นค่ะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับให้แสดงความให้เห็นถึงความสามัคคีของหมาไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่แต่ว่าทั้งทุกคนเนี่ยได้ฝ่าทุกตัวดีกว่าได้ฝ่าฟันอุปสรรคคือเรียกได้ว่าร่วมมือร่วมใจร่วมสามัคคีกันนั่นเองค่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะประมาณมีนาถึงเมษาปีหน้ารับรองว่าได้ชมกันแน่นอนค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม อ่ะ อืม ก็อดใจรอนะอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นเองเพราะนี่พฤศจิกายนแล้วเดี๋ยวก็เดือนหน้าธันวาแล้วนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ไปดูความน่ารักของน้องหมากันได้นั่นเองค่ะ มาปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศของคอนเสิร์ตที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อวันก่อนนี้ดีกว่าค่ะ กับทางคลื่นนะคะ Green Wave หนึ่งร้อยหกจุดห้า นะคะเขาบอกว่านะ Green Wave หนึ่งร้อยหกจุดห้า เขาขอ present Cover Night Plus ค่ะ ใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่า Off Rose ค่ะ เขาบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะเอาใจสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มออฟและก็สาวโรสนะคะ
ค่ะ
ไปเติมเต็มความหวาน อิ่มเอมไปด้วยเสียงหัวเราะแล้วก็บรรยากาศต่างๆเนี่ยนะคะ
อืม
ต้องบอกว่าค่ำคืนนี้นะหนุ่มออฟของเราเนี่ยโชว์เพลงพิเศษเยอะมากสาวโรสเองก็ไม่ยอมน้อยหน้าค่ะงัดเพลงของตัวเองแล้วก็เพลงของคนอื่นเนี่ยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
มาสู้หนุ่มออฟด้วย แต่จะสู้กันด้วยวิธีไหนและจะหวานซึ้งแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ค่ะ
พูดตรงๆมันลืมไปแล้วไม่ได้สนใจหากมันเป็นเวลาเลวร้ายฉันไม่จำเลือกที่จำแค่เพียงเท่านี้วันเวลาที่ดีกับเธอเท่านั้น แต่ก่อนมีเธอใกล้ๆสุขใจแค่ไหนแต่ก่อนรักกันยังไงเธอกับฉันพบกันที่ไหนจะหากเขาถามว่ารักเธอมากแค่ไหนถ้าอยากรู้ว่าทำไมนั่นแหละสิ่งที่ฉันจะตอบคำถามว่าวันที่เธอเลิกไปฉันไม่อยากจำ ทำไมแค่ลมเพียงแผ่วเบายังทำให้เหน็บหนาวแค่เพียงแผ่นฟ้าที่ว่างเปล่ายังทำให้มีน้ำตาทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน ต้องรอยจากคำไม่กี่คำยังทำให้ปวดร้าวแค่เพียงแววตาที่ว่างเปล่ายังทำให้เจ็บหัวใจ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน และชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง พอ ไง เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป ขอเธออย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ เธอยังคงไม่ลืมเขา ก็เขาที่เธอได้ฝังใจ และแม้จะนานสักเท่าไร ก็ยังคิดถึงเรื่อยมา และเธอก็คงจะลืมเขา ถ้าเขาจะกลับมา และฉันก็รู้ว่าฉันต้องไป โอ้ และฉันก็รู้ว่าต้องเสียน้ำตา
แหมก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับกิมเวฟและ หกจุดห้า นะที่ให้เราไปเก็บภาพบรรยากาศของคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
มาฝากคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาของคุ้ยข่าวบันเทิงหมดลงแล้วค่ะ ก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ บี วัน ค่ะ
เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ บี วัน เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดี แล้วก็มีออร่า หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะคะ ที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
สำหรับช่องทางที่สองค่ะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ